สวัสดีครับ FC ครับ คลิปนี้เราก็จะมาหาเลขเด่นนะครับ FC ก็คือเราจะหาเลขเด่นตัวนี้นะครับ เอฟไม่รู้ว่าจะพูดยังไงดีนะครับ ก็คือเราจะหา 6 ตัวเลยนะครับ FC งวดนี้แอดจะลงดูนะครับ ก็คืออย่างนี้นะครับ เราหา 2 ตัวนี้นะครับ 19 นะครับ 00 28 60 นะครับ หวังว่า FC คงจะเข้าใจนะครับ เลขเด่นตัวนี้ วิธีใช้สูตรที่ 1 เราก็จะใช้หลักแสน 2 ครั้งนะครับ ก็จะได้ตามนี้นะครับ แล้วก็สูตรที่ 2 เราใช้หลักพันบวกหลักหน่วยนะครับ มันก็จะได้ตัวนี้นะครับ สูตรมันก็อย่างนี้นะ ให้เรามาสังเกตอย่างนี้นะครับ FC งวดนี้ชนไปที่0อ้อ00นะครับ ก็ถือว่าตัวชนมานะครับ งวดนี้ชน 8 ไม่มานะครับ แต่มันมาสูตรที่ 2 นะครับ งวดนี้ชนไปที่6อ้อ6อยู่ในหลักแสนนะครับ งวดนี้ชนไปที่ 6 มันไม่อ้อนะครับ แต่ตัวจับคู่ไปที่ 05 ตรงนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้ชนไปที่ 5 นะครับ แต่ไม่มาชนไปที่ 0 ก็ถือว่ามาที่ 0 90 นะครับ ตรงนี้นะ งวดล่าสุดวันนี้นะครับ FC แอดจะลองดู 6 ตัวเลยนะครับ FC งวดนี้นะครับ ถ้ามันเข้าก็โอ้ดีใจนะครับ FC ลองดูนะครับ ไม่ลองไม่รู้นะครับ งวดนี้จะ2สู้วันนี้นะครับ FC มันก็จะชนไปที่ 3 และ 8 นะครับ เดี๋ยวเราจะเอาแค่ 2 ตัวนะครับ 3 และ 8 นะครับ เอาละงวดนี้ถ้าเราให้เด่นไปที่ 3 และ 8 ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเอาละ10มาสมเทียบดูนะครับ FC และชุดแต้มด้วยนะครับ เราไปดู 2 สู้นี้ครับสำหรับหลัก10ของเรานะครับเอ็ดก็เคยคำนวณมานะครับ มันได้ 14 งวดนะครับ ลองดูงวดที่ 14 ว่ามันจะเข้าหรือไม่เข้านะครับ ก็คือ 4 ตัวนี้เข้าอยู่ในหลัก10ตัวนี้นะครับ ก็คือ 10 อยู่ในหลักแสนนะครับ วันนี้ก็จะได้ 9 0 8 1 3 7 นะครับ และเรามาดูชุดแต้มตรงนี้นะครับ ชุดแต้มก็คือแต้ม 2 ตัวนี้นะครับ แต้ม 2 4 และ 5 ตัวนี้นะครับ งวดนี้มันเข้าไปที่ 9 แต้มนะครับ FC งวดนี้ก็จะเป็นงวดที่14ของเรานะครับลองดูนะครับ สำหรับแต้มก็จะได้8 3 2 7 6นะครับเดี๋ยวเราจะดึงตัวนี้ไปนะครับ โอเคนะครับเราเดินมาตรงนี้เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ก็คือละ10 9 0 8 1 3 7นะครับแล้วก็แต้ม8 3 2 7 6นะครับ แล้วก็เลขเด่น2สู้มันจะเด่นไปที่3และ8นะครับ ให้เราสังเกตอย่างนี้นะครับ FC เด่นไปที่3และ8นะครับ ถ้าเด่นไปที่3และ8ก็ถือว่า มันชนไปที่ละ10ของเรา8และ3นะครับ FC อย่างนี้นะครับถ้ามันเด่นไปที่3และ8ตัวนี้ เราก็จะจับคู่อย่างนี้นะครับ
อืม แม่ไอ้แม่
80จับคู่ไปที่80
เอาบุดเอาบุด
81 82 84 85
เรากบแล้ว
86
ประกอบ
87 88 89นะครับ ก็คือเราเอาตั้งแต่0ถึง9นะครับ FC ปากกาไปที่3นะครับ30เราก็จับคู่มาเรียบร้อยนะครับ แล้วในที่นี้เราจะเอาแต้มตัวนี้มาคัดเลือกจากชุดนี้นะครับ ตัวที่เข้าแต้ม80 81ไม่มี9แต้มนะครับตัวนี้คือแต้มนะครับ FC 0แต้มไม่มีนะครับ2แต้ม3แต้ม แล้วก็4แต้มไม่มีนะครับ5แต้ม6แต้ม7แต้ม
ไอ้น้องก็
1แต้มไม่มีนะครับ3แต้ม4แต้มไม่มีครับ5ก็ไม่มีครับ7 6 8 9ไม่มี0ไม่มี1ก็ไม่มี2นะครับ สุดท้ายยังเหลือแค่นี้นะครับ SC เดี๋ยวเราจะดึงตัวที่ไม่โดนตัดตรงนี้มาตรงนี้นะครับเราก็ดึงมาตรงนี้เรียบร้อยนะครับสำหรับตัวที่ไม่โดนตัดก็จะมี2 4 6 8 10 10 ชุดนะครับ ให้เรามาสังเกตอย่างนี้อีกทีครับ FC เรามาดูชุดนี้นะครับ ก็คือเรามาสังเกตอย่างนี้นะครับ FC สมมุติว่างวดนี้มันชนไปที่3และ8ใช่ไหม และถ้า มันชนไปที่3และ8 2ตัวนี้ สมมุติว่างวดนี้เราให้2สู้นี้จะคู่ได้ตัวนะครับเดี๋ยวเราจะดึงตัวนี้ไปนะครับ เราก็ดึงมาตรงนี้เรียบร้อยนะครับถ้าสมมุติว่างวดนี้เราให้2สู้นี้ชนและตัวชนมาชุดจับคู่มาด้วยนะครับ เราก็จะสังเกตไปที่80ก็ถือว่าจะคู่อยู่ในชุดนี้ไม่มีครับ84ไม่มี85นะครับ
Lo nó có sao đây là cái.
85 34ไม่มี35นะครับ
Cái thôi đây là cái. Nó một cái cổ tư. Cổ tư ở mình lộ.
แล้วก็88นะครับ มันจะคู่ไปที่88นะ89ไม่มี30ก็ไม่มี ไปที่33นะครับ ก็ จะมีแค่นี้ สำหรับชุดเด่นของเรานะครับ ลองดูนะครับ FC ลองเอา2ตัวนี้ไปประกอบกับชุด4ตัวเราก็จะได้ชุด6ตัวนะครับ เดี๋ยวแอดจะมาสรุปอีกทีนะครับ งวดนี้แอดจะเอา6ตัวให้ FC ได้ลองไปเสี่ยงโชคดูนะครับครับโชคดีครับ